คุณตายไวแน่ครับ ถ้าคุณควบคุม 5 ฮอร์โมนนี้ไม่ได้ อย่างแรกคือฮอร์โมนอินซูลิน ถ้าน้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงบ่อย คุณจะแก่ไว อ้วนง่าย และเสี่ยงเบาหวานได้ง่ายมาก อย่างที่ 2 คือฮอร์โมนคอร์ติซอล ถ้าคุณเครียดบ่อย การนอนจะพัง หน้าเหี่ยว และสมองจะรวนครับ ข้อ 3 คือฮอร์โมนเมลาโทนิน ถ้าคุณหลับไม่ลึก ร่างกายจะซ่อมตัวเองไม่ได้ คุณจะเพลียง่าย หน้าโทรม และคุณจะแก่เกินอายุจริงครับ ข้อ 4 คือ growth hormone มันคือฮอร์โมนที่คอยซ่อมทุกเซลล์ในร่างกาย และข้อ 5 คือฮอร์โมนเซโรโทนิน หรือพูดง่ายๆคือฮอร์โมนแห่งความสุขครับ เพราะงี้แหละเขาถึงพูดว่าคนที่มีความรักมักจะอายุยืน <laughs> และมันก็คือความจริงด้วย เพราะคุณจะสุขภาพจิตดี นอนดี และแถมคุณจะอายุยืนขึ้นด้วย เพราะทุกวันของคุณจะมีแต่ความสุขสีชมพูทั้งนั้นเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณควบคุม 5 ฮอร์โมนนี้ไม่ได้ คุณก็เตรียมตัวตายได้เลยครับ ส่วนวิธีควบคุมฮอร์โมนพวกนี้ ผมจะให้วิธีง่ายๆไปแล้วกัน ข้อแรกคือฮอร์โมนอินซูลิน ให้คุณลดของหวาน ข้อ 2 คือฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด ให้คุณใช้เทคนิคหายใจเข้าลึกๆ 4 7 8 ใครที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรคุณลองไป search ดูนะครับ ข้อ 3 ฮอร์โมนเมลาโทนิน ให้คุณนอนในที่มืดและออกห่างโทรศัพท์ก่อนนอนด้วย ข้อ 4 growth hormone ให้คุณพยายามนอนก่อนเที่ยงคืน และออกกำลังกายเบาๆ ก็สามารถช่วยให้ growth hormone เพิ่มขึ้นได้หลายเท่า และตัวสุดท้ายคือเซโรโทนิน ให้คุณออกไปรับแดดช่วงเช้าบ้าง สักประมาณ 10 นาที แล้วก็ขยับร่างกายเบาๆ ก็พอแล้วครับ ถ้าคุณทำตามนี้ คุณเตรียมอายุยืนแถมอ่อนเยาว์ไปอีกนานได้เลย